สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ 21 Coffee Bar นะคะ เป็นร้านคาเฟ่แบบน่ารักน่ารักอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะคะแล้วที่สำคัญร้านนี้มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะทุกคน แต่วันนี้ต้องขออภัยในความหน้าบวมนะคะ พอดีว่าเบนเพิ่งไปแก้จมูกมานะ แก้แบบไม่ใส่ซิลิโคนนะคะ ใครอยากรู้นะคะว่าแก้ยังไงไม่ใส่ซิลิโคนอะไรยังไงนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะเบนแอบเอาคอลเลกชันใหม่มาถ่ายตัวนี้ชื่อน้องป๊อกกี้นะคะ น้องมีหลายสีมาก เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ที่เนี่ยมีมุมไหนที่ถ่ายรูปแล้วสวยมุมไหนที่ถ่ายแล้วแบบเป๊ะปังลง IG คือได้ยอดไลค์ร้อยไลค์พันไลค์เลยนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเล ย
Everything in this world will be okay. Can we be together?
มุมแรกนะคะจะเป็นมุมสวนหน้าร้านเลยค่ะทุกคน คือมุมนี้นะคะเขามีต้นไม้ดอกไม้แบบหลากหลายมากเลยนะ แต่ก่อนอื่นนะคะเบนขออวดกางเกงนิดนึงนะคะ คือแบบน้องน่ารักไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ตัวนี้คือใส่ถ่ายรูปออกมาสวยเป๊ะมาก ยิ่งใส่กับสูทหรือว่าเชิ้ตอะไรนะคะ คือแบบน้องดูดีไฮโซมาก เดี๋ยวรูปที่ถ่ายมุมนี้จะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลย
Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty all of you. You know it feels alright, alright, alright.
มุมต่อไปนะคะ เป็นมุมสะพานไม้สีน้ำตาล ตรงนี้คือร่มรื่นมากทุกคน ได้รูปออกมาแบบหลากหลายแนวมากเลยนะคะ ตรงนี้คือสวยแนะนำจริงๆเลย เดี๋ยวเรามาดูรูปกันเลยค่ะ
Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky. Chilling by the Driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know if you oh, let me up with a bright smile on now. Keep me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You
อันนี้เขาเรียกว่าแกะใช่ไหมคะพี่พัด มีน้องแกะแล้วก็มีน้องวัวด้วย
ฮิปโปอันนี้คือฮิปโปเอง อันนี้คือฮิปโป
ในนั้นอาจจะเป็นน้องม้า
ฮิปโปอันเนี้ยฮิปโป
น้องแกะค่ะ
เนี่ยฮิปโปเนี่ยอันเนี้ยฮิปโป
อันนี้ฮิปโปเหรอคะอ๋อ
เออฮิปโป
มีน้องแกะด้วย ที่นี่แบบธรรมชาติสุดๆเลยนะคะทุกคน
ในนั้นมีอะไรปะ
Twilight, my
อันในนั้นแพะเองในนู้นแพะอะ
Let me if you want tonight. Little more
ชื่ออะไรนะ
ทับ
to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh.
อะไรกิน
ข้าวผัดหมูค่ะ แล้วก็
มาตั้งไกลกินอะไรนะข้าวผัดหมู
<laughs> ต้มจืดนะคะ สไตล์อาหารของที่นี่ก็จะแบบว่าเป็นสไตล์อาหารทานเล่นเบาๆนะคะ แต่กาแฟรสชาติดีมาก คือจะหมดแก้วแล้วนะคะ ราคาก็น่ารักนะคะทุกคน กินเลย
เดี๋ยวจะถ่าย before นะอันนี้น้องเบนกินคนเดียวนะคะ
กินคนเดียวค่ะ
เดี๋ยวค่อย after นี่คือน้ำก็ไม่เหลือ ไง
อืมนุ่มมาก
จริงเหรอ
ต้องมาลงนะคะ
ต่อไปจะรีวิวร้านอาหาร ด้วยเอาไหม
ร้อนมาก แต่รสชาติดีค่ะ คงกินไม่ได้ร้อน
หมดเลยน้ำ
ร้อนจริงๆค่ะ
Give me a hug, I want to talk. A dream like a moment fantasy.